I feel they lack a certain
ไงล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม
brutality.
วันนี้ผมก็มาในฮีโร่ของ Dampeer ความเท่ที่มันอะไรกันนะครับ มาใน patch สี่จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ดูรีวิว patch นะฮะ สามารถดูได้ตรงตัว ไอ เลย ติ๊กอ่าไปดูก่อนนะครับผม โอเค ก็มาคุยกันฮะอวตารตัวนี้นะครับผมเปิดขายวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกาปิดขายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ เปิดขายแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับผม ชื่ออวตารตัวนี้ก็คือ Dampeer Avatar นะครับ The Gentleman Killer หรือสุภาพบุรุษนักฆ่า นักฆ่าสุภาพบุรุษนั่นเองนะครับผม ราคา หกร้อย จี ซี นะจ๊ะพ่อหนุ่มจ๋า โอเคครับผม เราไปดูรอบตัวกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรยังไงบ้างก่อนจะไปสู่ประวัตินะครับ นี่เลย ประกอบไปด้วยเสื้อผ้าหนังนะฮะ เสื้อผ้าหนังเลย ใส่ชุดแบบ ใส่ชุดแบบเหมือนกับเป็นเขาเรียกไอมดเอ็กเออไอมดเอ็กเลยฮะ ใส่หมวกมองไม่เห็นตา มันมองเห็นอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับปีก เหมือนจะเป็นปีก เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ใส่ถึงคางเลย เหมือนคอยาวนะฮะ แล้วก็รัดตัวให้ตัวผอมๆ ชิบหาย แต่งตัวอย่างลาวเลย แต่งตัวอย่างกับ <laughs> จำเลยฮะ แล้วก็ปีกนะครับ เป็นปีกผ้านะครับผม นี่เลยปีกผ้านะครับ แบบผ้าธรรมดาไม่ใช่ปีกวิเศษวิโสอะไรนะครับเนี่ยฮะ ปีกผ้านะ ปีกผ้าธรรมดาเลย ไม่ได้วิเศษวิโสยังไงเลยนะครับผม นี่เลย ธรรมดามาก ข้างหลังมันมีตุ่มอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็รอบๆตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Keeping myself sharp is one of the things I
นี่ ท่าเดินก็จะเหมือนเวลา เดินก็ไม่ได้ลงไม่ได้เดินเนี่ยนะ บิน นะครับ
adore about these get-togethers.
นี่เลยบินแบบนี้เลยนะครับไงยังไง ชอบไม่ชอบยังไงก็ตัดสินใจเองนะครับ ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็ท่านอนครับ What the fuck หันมาจูบปากกันเหรอ ท่านอนนะฮะ เฮ้อนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไง นะครับ ประมาณนี้เลย ท่านอนนะโอเคครับคุกเข่าลง ปีกงอพับลงนะครับ โอเค เราไปดูประวัติของตัวนี้กันเลยครับสำหรับ Gentleman นะครับ หรือสุภาพบุรุษนั่นเองนะครับผม ไปดูกัน มาครับผม เรามาดูประวัติตัวนี้กันเลยนะครับผมสำหรับประวัติของแดมเปียนะครับนี่ฮะหน้าท่าท่าอ๋อบินปึ๊บแล้วก็จับตัวแล้วก็บินนะครับผมนี่ประวัติของแดมเปียนะครับ ต้องบอกว่าเกริ่นก่อนว่าเขาพวกนี้นะครับ เขาพวกนี้เขานะครับ ชื่อสุภาพบุรุษแดมเปียสุภาพบุรุษนักฆ่านั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปเขานะครับอาศัยอยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าแอคคานานะครับผมเขาเป็นคนที่มักจะถูกมองว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ดูจากการที่เขา
Oh, my parties are to die for.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่เขาแบบการที่ เขาแบบ สะบัด สะบัดสะบัดมือแล้วแบบเอออ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
Be there, won't you?
เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน มองดูไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ เป็นสุภาพบุรุษมากๆนะครับ เหล่านักรบหรือว่าคนที่กลุ่มกลุ่มอื่นๆ ก็จะมองว่าพวกนี้อ่อนแอ ต้องการจะแบบ พวกมึงต่อสู้ไม่เป็นแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับพวกเขานะครับชอบที่จะเจรจามากกว่าการต่อสู้ครับพวกเขาชอบที่จะเจรจาถึงพวกนักรบจะมองว่าไอ้พวกนี้แม่งกระจอกว่ะแม่งดูดิไอ้เหี้ยแม่งพวกนี้แม่งกระจอกดูแต่งตัวดิมึงมาลบหรือเปล่าเนี่ยมึงดูชุดเกราะกูหน่อยพวกมึงแต่งตัวเหมือนแบบมึงจะมาเดินแฟชั่นหรือไงอะไรเงี้ยถึงพวกเขาจะมองแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆนะครับใครจะรู้ว่า เขาเหล่านี้นะครับชอบที่จะเจรจามากกว่าการต่อสู้นะครับชอบพูดมากกว่าการต่อสู้นะครับแต่การที่จะเจรจากับเขาได้นะครับจะต้องแลกมาด้วยเลือดนะครับผมจะไม่ว่าจะเป็นการเจรจาที่ดีหรือไม่ดีนะครับพวกเขาจะต้องเอาเลือดมาเป็นเครื่องบรรณาการนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขานะครับจะถูกสุภาพบุรุษนักฆ่ากลุ่มนี้หรือคนนี้นะครับล่อลวงไปยังห้องที่มืดสนิทนะครับมืดจนไม่เห็นอะไรเลยแล้วค่อยๆเอาใบมีดนะครับเฉือนเขากรีดเขา ผ่าเนื้อเขาออกมานะครับแล้วก็เอาเลือดของเขานะครับมาจิบนั่งจิบแบบจิบเหมือนเป็นไวน์ชั้นเลิศเลยนะครับผมแล้วก็พอจิบจนหนำใจจนแบบจนแบบเฮ้ยดื่มด่ำจนเสร็จแล้วนะครับเขานะครับจะฆ่าทิ้งจนไม่เหลือเยื่อใยไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับผมแล้วก็รอเหยื่อถัดไปรอเหยื่อคนถัดไปนะครับที่จะมาตกลงกับเขาว่าเรื่องอะไรก็ตามนะฮะถ้าเกิดว่าไม่โอเคกูจะทำแบบคนเมื่อกี้ต่อๆไปเลยนะครับผมนี่ก็คือประวัติของสุภาพบุรุษนักฆ่านั่นเองนะครับเหมือนจะเป็นคนซาดิสยังไงไม่รู้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ น่ากลัวสัตว์ไปแล้วฮะเราไปดูที่การโจมตีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆกันเลยครับผม โอเคครับมาแล้วก็มาดูที่การโจมตีกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะเป็นการโจมตีปกติก่อนนะครับเป็นการโจมตีพื้นฐาน
More wine? I am most interested in your reaction.
ตับนะครับผมนี่เลยเป็นการตบเขานะครับสุภาพบุรุษใช้มือตบนะฮะไม่ใช่ต่อยไม่ใช่การต่อยนะครับสุภาพบุรุษสุภาพช้ากันฮะ สุภาพช้าไปนะครับผมนี่เป็นการเหมือนกับใช้ใช้มือตบบวกกับใช้ปีกตีนะฮะดูครับ ตบมันเอาไม่ตบสักทีเออตบมันตบมันหน่อยตบมันหน่อย นี่ครับเป็นการตบนะครับผมสุภาพบุรุษเขาไม่ต่อยนะฮะเขาตบ กัน what the fuck
Right this way.
โอเคครับผมเรามาดูที่ skill หนึ่งกันเลยนะครับ อ่าเอาเต็มเลยกัน skill หนึ่งนะฮะจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรารอดูกัน แบบภาพปกติก่อน โอ้
Of course, I appreciate our soldiers, but I feel they lack a certain
สังเกตนะฮะ สังเกตดีๆนะครับ อุ้ยเมื่อกี้อะไรยิงเมื่อกี้ อะไรยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไอ้ น้องอย่าเพิ่งยิงอ่ะหลบมานี่หลบมานี่หลบมานี่ โอเคฮะสังเกตดีๆนะครับเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะ
brutality. More wine?
ครับดูใหม่ทีนึงผม
I am most
slow motion ให้ดูนะครับ แบบภาพปกติก่อนก็ได้อ่ะภาพปกติ
interested in your reaction.
นะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามา ดูนะครับว่าเมื่อกี้มัน
Let me show you the next room.
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูนะครับ เฮ้ยหรอ นี่ครับผม อ๋อแล้วก็มีรูปเหมือนเหมือนรูปเหมือนแดมเปียขึ้นมาที่ตัวนะครับที่ตัวของศัตรูนะฮะอุ้ยสวยงามว่ะ แม่งสมกับ
Sure, you'll find it thrilling.
ที่ อวตารปิดขายนะ ฮะดูอีกรอบนึงนะครับ
Oh, my.
ปึ๊บ บับนะครับผมนี่เป็นเหมือนกับมี ตัวใหญ่ๆบินขึ้นมาบนหัวนะครับโอ้โห อย่างเท่ครับ โอ้ นะครับผมขึ้นมาปึ้มแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นเหมือนมีดเออเป็นเหมือนมีดจริงๆไหมฮะเป็นเหมือนกรงมีดไหมผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับแล้วก็ระเบิดออกมานะครับผมดูอีกรอบนึงฮะภาพหยุดไป ปึ้งแล้วก็กระจายออกไปนะครับเออ นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเหมือนรอยเลือดกระเด็นขึ้นมานะฮะ
Be there,
โอเคแล้วถ้าเกิด ว่ามันเป็น skill หมู่เราเราเอาเราเอาเป็นหมู่นะฮะเดี๋ยวเราลองเป็นหมู่ดูจะเป็นยังไงนะครับ
won't you? My parties
มาครับผม ขอยกตัวอย่างอย่างสี่สามตัวนี้แล้วกันนะเป็น
die for. You be wine.
skill หมู่เนาะถ้าเป็นเป็นหมู่จะเป็นยังไงลองดูนะฮะ
I am most interested in your reaction.
โอ้ นะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองดูภาพ slow motion กันนะครับ สิบ สามว้า นะครับผม ว้าแม่งเท่ว่ะเออเสียดายมาแป๊บเดียวนะฮะโอเคเราไปดู skill ต่อไปกันเลยครับ มาเราดูที่
I'm sure you'll find it thrilling.
skill สองกันนะครับคือการพุ่งไปหาศัตรูนั่นเองนะฮะเราดูกัน ว้าเสียงเหมือนเป็นเสียงใบมีดครับใบมีดกรีดเนื้อ นะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ slow motion บึ๊บโอ้โหวิ่งเข้าไปนะครับพุ่งไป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 โอ้โหเหมือนมีใบมีดรอบตัวเลยนะครับอุ้ยแล้วก็มีเลือดกระจายออกมาเดี๋ยวเราดูใหม่นะฮะเราดูใหม่อีกทีนึง
Course, I appreciate
ตอนพุ่งไปเหมือนเห็นใบมีดนะครับผมไม่รู้เห็นคนเดียวไหมเราดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับเป็นใบมีดจริงด้วยฮะนี่เป็นใบมีดจริงครับฉันจะเฉือนแกฉันจะเฉือนแกมากินพอเฉือนเสร็จปั๊บก็จะมีเลือดกระเด็นออกมาใบมีดก็จะกระจายออกมายุ่มมาประมาณนี้นะครับผมโอ เค
You, they lack a certain
แล้ว skill สามล่ะเมื่ออัพจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับ อัพมาครับไอ้เวลาอัพมานะครับจะมีเอฟเฟกต์
brutality. Keeping yourself sharp is one of the things I
อ่าเป็นเหมือนกับ อะไรสักอย่างขึ้นที่ตีนนะฮะแล้วเวลา โจมตีล่ะครับ
adore about these get-togethers.
นี่จะเป็นการดูดเลือดเขาเข้ามานะครับข้าจะจิบเลือดแกนะครับงับงับนะครับโอเคทีเด็ดอยู่ที่
Indeed.
ulti นะครับเรามาดูกันเอาไปเต็มเลยผมจะกัดทีนึงก่อนนะครับ บุ๊บอ่ะ โอ้มีเหมือนกับอะไรสักอย่างบินรอบตัวนะฮะเป็นใบมีดใช่ครับเป็นใบมีดโอ้สวยครับลองดูอีกรอบนึงนะฮะ บุ้ มนะครับ
Let me show you the next ring.
ผมเราดูภาพช้ากันนะครับ เฮ้ยใบมีดมีสองอันแล้วฮะตอนนี้ใบมีดมีสองอันแล้ว
I'm sure you'll find it thrilling.
อ่าบินรอบตัวนะครับสองอันเราลองดูภาพช้ากันมันแบบเมื่อกี้นะฮะว่ามันเป็นอะไรขึ้น บึ๊บตัดเข้าไปครับพัมนะครับผมเป็นการเหมือนกับ ตวัดไปนะฮะแบบตวัดมือไป ตัดเขาซึบเข้าไปนะฮะแล้วก็ปล่อยใบมีดไปใส่เขานะฮะใบมีดก็จะกระจายไป โอ้โห นะครับผมประมาณนั้นนะฮะนี่ นะครับผมสุภาพบุรุษผู้มาพร้อมมีดนั่นเองนะฮะ
More wine?
โอเคโอ้มาอัพเต็มโอ้
I am most interested in your reaction.
เย็ดเค
Oh, my parties are to die for.
ดูดิเดี๋ยวฮะ
Be there,
อ๋อ
won't you?
มันโอ้พระโอ้พระเจ้าโอ้โห มันเท่มากฮะ
Enchanting.
มีใบมีดออกมาจากมือนะครับไอ้จากจากไหล่โอ้มันเป็นตรงนี้นี่เองนะครับเอาตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับตอนแรกไม่ใช่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูเลย
More wine?
นี่นะครับ ตอนแรกเป็นแบบนี้นะฮะ
I am most interested in your reaction.
พอเรามี skill ครบปั๊บมันก็จะเป็นโอ้บินออกมาโอ้โหท่าบินอย่างเท่ครับ ดูอีกรอบ นึงอีกรอบนึง
Let me show you the next room.
อ่ะดูความแตกต่างนะฮะเวลาบินจะบินยังไง
I'm sure you'll find it thrilling.
ตรงนี้มันก็กางออกมานะครับนี่พอเก็บเข้าไปก็ยังอยู่ไม่ครบนะเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับแบบอ่าเห็นไหมเห็นไหมน่ะบินออกมาตอนบินแล้วฮะเป็นไงอ๋อเคารพบึ๊บอ่าโคตรเท่ครับต่างกันเลย เก็บเข้าฟึบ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  ไม่เก็บแล้วนะเก็บนะครับเจ๋าว่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูตอนหกหกอันนะครับจะเป็นยังไงแดมเปียมีกินได้หกครั้งนะครับต้องออกคาถาฟ้านะครับเดี๋ยวรอดูกัน
More wine? I am most interested in your reaction.
เย็ดเท่แม่งเท่ เวลาบินก็แบบโอ้โห
Right this way.
โอ้ซื้อนะครับซื้อซื้อเลยซื้อเลยจริงๆครับ ซื้อเลยซื้อเลยนะฮะแล้วเวลาออกเป็นคาถาฟ้าจะเป็นไงครับเดี๋ยวลองดูกัน Star of the Butter ออกมาแล้วฮะ เอฟเฟกต์มีอะไรเพิ่มไหมครับ เอฟเฟกต์เหมือนจะ เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับไหม ใช่ไหมเหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วถ้าเป็นตัวปกติจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
What a delightful idea. Keeping myself sharp is one of the things I
ก็ไม่มี เอฟเฟกต์อะไรเพิ่ม เติมนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์อะไร เพิ่มเติมนะครับ
adore about these get-togethers.
โอเคเราลองดู แบบกินหกตัวว่าจะเป็นยัง
Our soldiers, but I feel they lack a certain
ไงนะฮะ กินหกครั้ง นะครับ ดูกันนะครับ บึ๊บ
brutality.
โอ้ กัดไปแล้วนะฮะเอาใหม่อีกทีนึง โอ้ซิงนะครับเสียง
Keeping myself sharp is one of the things I adore.
ซิงเลย โอ้นะครับผม เมื่อกัดหกอันแล้วนะฮะจะเป็นยังไงลองดูครับ
Let me show you the next room. I'm sure you'll find it thrilling.
กัดหกอันเสร็จ ปั๊บ ก็แดมเปียไม่มีเอฟเฟกต์นะคาถาฟ้าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับหกอันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมโอเคแล้วเราตัวนี้ล่ะเวลากัดแล้วจะเป็นยังไงฮะลองดู
Oh, my parties are to die for.
กันเวลาแบบว่า กัดแบบไม่มีคาถาฟ้านะฮะ นี่เราจะ มันจะแตกต่างอะไรกันยังไงนะฮะ
Won't you?
ลองดูนะครับ
More wine?
ก็ไม่แตกต่างอะไรกันนะครับหรือแบบมีคาถาฟ้าหรือ
I am most interested in your reaction.
มีคาถาฟ้าก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะ โอเคครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูตอน SmackDown กันนะครับว่าจะเป็นยังไง
Oh, my...
มาครับเรามาดูตอน SmackDown กันเลย
Oh, my parties are to die for.
SmackDown นะฮะ เป็นไงเดี๋ยวไป ดูนะครับผมขอซูมไปดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะ
Be there,
ดูไป
won't Very clever. But now you must die.
อ๋อ งอ อย่างนั้นนะครับผม
Of course I appreciate our Very clever.
อีกทีนึงนะฮะ
But now you must die.
เออนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดตัวนี้แบบไม่มีเขาเรียกอะไร
Brutality. Oh, my parties are to die for.
นะไม่มีบิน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 นี่จะ smackdown ไงฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
Be there, won't you?
จะเป็น smackdown ไงเนาะลองดูนะครับ
Very clever.
ก็ไม่มีเอฟเฟกต์
But now you must die.
ครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ไม่มีเอฟเฟกต์มีดนะครับแต่ว่าก็ smackdown คล้ายๆกันแค่แค่เอามือใส่ตัวแล้วก็
Very clever. But now you must die.
หัวเราะ นะครับผมประมาณนั้นนะฮะก็มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมแต่คราวนี้ผมจะลองดูตอน
More wine?
ที่ฆ่าเขากันนะครับว่าจะเป็น
I am most interested in your reaction.
ยังไงนะครับหลังจาก smackdown แล้วนะฮะ
Very clever.
ท่านผู้ชมดูตอนตายตัวนี้ด้วยนะว่าตายแบบไหนนะครับโอเคเราดูนะครับ
But now you must die.
ดูนะครับว่าตายยังไง
What the troll? It would have been less hard on you if you had just did what I wanted.
นะครับผมก็พูดประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าตายผิดพลาดนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันตอนต้นคลิปนี่แหละไม่ใช่ท้ายคลิปหรอกโอเคฮะเราเราลองผมให้คะแนนเลยแล้วกันนะผมให้อยู่ที่ตอนแรกไม่โอเคเลยสวยก็ไม่สวยเท่าไหร่นะไม่ไม่ค่อยโอเคแต่พอได้ ulti มาเนี่ยผมให้คะแนนเลยครับ เก้าจุดเก้า ครับ เก้าจุดเก้า เลยแต่ตัดที่คาถาฟ้าออกมาแล้วมันมีเอฟเฟกต์นะครับผมให้ เก้าจุดเก้า ครับขอตัด ศูนย์จุดหนึ่ง ที่คาถาฟ้ามีเอฟเฟกต์นะฮะแล้วดูตอนตายกันเลยครับ เอื้อกลายเป็นเลือดแล้วก็ตายไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนตัวปกตินะครับว่าตายไปจะมีเลือดแบบเมื่อกี้ไหมนะนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวปกตินะฮะลองดูนะครับแบบตาย
I'm sure you'll find it thrilling.
ไปจะเป็นไง ก็เป็นเหมือนกันนะครับผมก็เลือดกระจายออกมานะครับโอเคเพื่อนๆให้กี่คะแนนสมควรซื้อไหมชอบหรือไม่อวตารเอฟเฟกต์เป็นยังไงช่วยติชมคอมเมนต์ให้กี่คะแนนอะไรยังไงบอกด้วยนะครับไปตัดสินใจซื้อเอาผมมารีวิวให้ดูในราคาหกร้อยคุ้มไม่คุ้มเงินคุณเองตัดสินใจเองนะครับบ๊ายบายซิกรัต thank you for watching ครับโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะโอเคครับอันนี้ขอแถมนะครับขอแถมท้ายคลิปนิดนึงนะฮะคือผมคาใจอยู่หน่อยนึงหน่อยหน่อยหน่อยนึงนะครับว่าจริงๆอ่ะตอนตายนะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม
More wine? I am most interested in your reaction.
อัปเดตรีวิว patch ต่างๆไปนะฮะคือตอนตายอ่ะพอเราตายนะครับ
Let me show you the next room.
อ่า skill ของเราจะเหลือแค่สามถูกไหมครับแต่ว่าพอตายเนี่
I'm sure you'll find it thrilling.
ย รูป skill มันยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองฆ่าเขาให้ตายนะ
More wine?
ฮะ
I am most interested in your reaction.
เดี๋ยวรอรอดูกันนะครับว่ารูป skill จะยังอยู่ไหมนะครับตอนเขาเกิดนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะฮะเห็นไหมครับว่ารูป skill ตอนนี้หมุนติ้ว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 อยู่นะฮะเดี๋ยว เราลองฆ่าเขา
Let me show you the next room.
โอเคครับผมตายไปเดี๋ยวเราดูตอนเขาเกิดครับ
Sure you'll find.
อ่านะ ครับผมเมื่อเกิดมานะ
Be there,
ครับ
won't you?
เอฟเฟกต์ skill นะครับจะยังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ที่ตัวนะครับแต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรบอยมีดบอย
More wine?
ใบมีดนะฮะ จะไม่ อยู่นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์จะยังอยู่
I am most interested in your reaction.
ที่ตัวผมว่าอาจจะเกิดจากเป็น bug หรือไม่ยังไงไม่รู้นะอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ของคาถาฟ้าแล้วมันเป็น bug หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่าเอฟเฟกต์ของแดมนะฮะมันจะยังอยู่ติดตัวทั้งที่ ulti เหลือศูนย์แล้วนะครับเห็น
Oh, my parties are to die for.
ไหม นะอาจจะยังเป็น bug ผมไม่แน่ใจนะครับ
Be there,
แล้วถ้าเกิดผม ฆ่าตัวนี้ล่ะเราลองดูนะครับว่าถ้าเกิดผมฆ่าตัวนี้ตัวที่ไม่มีคาถาฟ้านะ
won't you? Of course, I appreciate our soldiers, but I feel Lack a certain more wine.
ครับมันจะเป็นยังไง ว่า ulti จะยังอยู่ไหม นะครับดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเราดูตอนเขาเกิดกัน
I'm
อ่าโอเคครับผมเขาก็เกิดกลับมาแล้วนะครับปรากฏว่า
Oh, my parties are to die for.
ไม่หาย skill หายไปนะฮะไม่ใช่ไม่หาย
Be there,
skill หาย ไปนะครับสรุปได้ตามนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจคือคทาฟ้า
won't you?
bug ครับเมื่อออกคทาฟ้ามาคทาฟ้า bug นะครับ เนี่ยคทาฟ้าที่อยู่กับตัวเราเนี่ย bug ไปนะครับมันเป็นเอฟเฟกต์แต่ว่าเอฟเฟกต์เหมือนแบบมันมัน
Keeping myself sharp is one of the things I
เออมัน bug นะมัน bug แล้วกัน นะครับเข้าใจตรงกันเนาะอ่ะผมจะลองวางคทาฟ้านะครับแล้วลองฆ่าเขาดูนะ
adore about these get-togethers. Of course, I appreciate our soldiers, but I feel my parties
ครับว่าจะเป็นยังไงนะ ครับ อ่าผมลอง คทาฟ้านะ ลองฆ่าดูครับ โอเคครับผมอ่าผมฆ่าเขาแล้วเดี๋ยวเราดูตอนเกิดอีกทีนึงฮะ อ่า
course, I appreciate our soldiers, but I feel they lack a certain
ดูนะครับพอผม วางคทาฟ้าเสร็จปั๊บ จริงๆด้วยครับเป็นที่คทาฟ้านะครับคทาฟ้าทำให้แดมเปีย bug นะครับ
brutality.
โอเคนะฮะคือมัน bug มันจะต้องมีเอฟเฟกต์แต่มันมีเอฟเฟกต์แต่พอเราได้วิญญาณปั๊บเอฟเฟกต์นั้นนะครับมันอยู่กับเราตลอดเลยเรียกว่าเป็น bug นะครับไม่เรียกว่า จี เอ็ม ตั้งใจเรียกว่าเป็น bug นะครับผมโอเคก็มีแค่นี้แหละฮะสำหรับ อ่าแดมเปียเนาะชอบไม่ชอบยังไงก็ลองไปดูเดี๋ยวเขาก็คงแก้ไขใน patch หน้านี่แหละครับรอติดตามได้เลยนะครับไปแล้วครับผม